โอกาสโจบินแดบินแดบางตัวเรา
ครับตอนนี้ทีมงานธรรมห่มดอย โครงการพระธรรมจาริก วันนี้นำโดย ท่านเจ้าคุณพระวิมลมุนีท่านเจ้าคุณพระพิสารราชานุกูล
โอกาสโจตะตะลอ ตัวเรา
แล้วก็ทีมงานธรรมห่มดอยนะครับนำโดยท่านพระดร.รุมีธีพระผู้ธรรมนันท์ ได้นำพี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงจำนวน200ครอบครัวมาจัดพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ที่ กลางแม่น้ำเมยนะครับ เป็นภาพแห่งความอัศจรรย์นะครับที่เกิดขึ้น พระภิกษุสามเณรอัญเชิญพระพุทธรูปพร้อมกับพี่น้องศรัทธาชนเผ่ากะเหรี่ยง อัญเชิญพระรูปจำนวน200กว่าองค์นะครับที่จะมาแสดงตนเป็นพุทธมกะจัดโดยทีมงานธรรมะห่มดอยในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพโกศล ในวันนี้นะครับโครงการธรรมจาริก พี่น้องศรัทธาจากบ้านต่างๆมาประมาณหลายร้อยคนนะครับ เพื่อมาเข้าพิธีในการแสดงตนที่กลางแม่น้ำเมย ในวันนี้อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกท่านที่ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างพุทธรูป กับทีมงานธรรมะห่มดอย ทำให้พี่น้องศรัทธาบนดอย มีที่พึ่งที่ระลึก อันเกษมสูงสุดนั่นคือมีพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วันนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจ นะครับพี่น้องชนเผ่าอัญเชิญพระพุทธรูปทูลไว้เหนือหัว นะครับเดินข้ามแม่น้ำเมย